พี่น้อง อันนี้คือหมึกเจาะตาพิเศษน้ำตื้นเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เก๋สิทอดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ ว่าปลาหมึกใสๆ ทอดออกมาแล้วมันสิเป็นหน้าตาจั่งใด ไปเลย เริ่มการทอดนะคะพี่น้อง ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็เทปลาหมึกลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็คนๆ ประมาณนี้เนาะค่ะ หมึกเจาะตาน้ำตื้นนี่ สีมันสิใสงามแบบนี้ค่ะพี่น้อง หลายคนตกใจว่า โอ๊ย ใสปานนี้ใส่สารหรือเปล่านะคะ เก๋ไก๋บอกเลยว่าบ่ได้ใส่สารค่ะ ปลาหมึกสดปลาหมึกใหม่สีมันก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า ทอดเสร็จนะคะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ ผู้ลางคนว่าทอดจั่งใดบ่ให้ขมนะคะ ก็อย่าทอดไฟแรง อย่าทอดโดนเกินไปนะคะพี่น้อง การทอดโดนมันเฮ็ดให้ปลาหมึกขม ปลาหมึกไหม้ธรรมดาค่ะพี่น้องจ๋า ธรรมชาติของเนื้อหมึกแล้วมันบ่ขมจ้ะ เนี่ย ทอดเสร็จนะคะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ค่ะ น่ารับประทานสุดๆ เลยพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียวข้าวต้มแซ่บหลายเนี่ย สีงามคือเก่าพี่น้องจ๋า ทอดแล้วก็ได้เนาะค่ะ เนื้อมันสินุ่มหนึบหนับ รุ่นนี้นี่สิมีแบบไข่ปนไปนำเด้อค่ะเด้อ เนี่ย เนื้อสิประมาณนี้พี่น้อง ปลาหมึกใหม่เนี่ย โอ้ นะคะ ห่าลางโตก็มีไข่ปนไปนำเด้อค่ะเด้อ หมึกเจาะตาไข่น้ำตื้น ผู้ใดอยากกินคือเก๋ไก๋นะคะ ก็สามารถสั่งมาได้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย หน้าตาก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง หลังจากทอดแล้วก็แซ่บหลายซั้นแล้วบัดนี้ เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาตุ้ยบัดนี้ มีไข่พร้อมพุ้นน่ะ